ไหนหนูลองดูซิหนูจับอะไรมาให้ดูหน่อยสิคะมีตัวอะไรบ้างเนี่ย
เราขอหันหน้า ตัวนี้ดึงให้หน่อย
ตัวไหนคะ
ตัวนั้นข้างในสุดเลย
ตัวนี้เหรอ นี่คือตัวอะไรเนี่ยแม่มดเหรอ
ข้างใน แม่มด แม่มดขอหันหน้าให้ดูหน่อยว่าเป็นยังไง
หน้าแม่มดเหรออุ้ย ต้องดึงออกมาดึงออกมาไม่ได้อ่ะ ไหนไหนขอดูตัวนี้หน่อยสิ ตัวนี้คือ
นางฟ้า
อ๋อตัวนี้คือนางฟ้าค่ะ
หรือเจ้าหญิงก็ไม่รู้
แล้วก็ดูสิคะเนี่ยมีม้าบินได้ด้วยนะ
มาให้เจ้าหญิงขี่ สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิว ห้องของเล่นเลโก้
ค่ะ
Okay.
ไปดูสิคะว่ามีอะไรบ้างเด็กๆตามมาเลยดูสิเอ่ย โอ้โหดูสิอันเนี้ยเอวาดูสิคะ
เฮ้ยอันนี้เหมือน
เนี่ยเนี้ย
เมือง
เป็นเมืองอะไรเนี่ย
อันนี้เมืองสงสัยเมืองมังกรแน่นอนอันนี้
อุ้ยอันนี้เป็นเมืองมังกรเหรอไหนดูสิ
ใช่เพราะว่ามีรูปมังกรด้วย
ดูสิคะ โอ
โอ้โห
้ อันนี้มันเป็นเหมือนปราสาทจีนเลยอ่ะลูก
ไม่แต่คนที่ใส่เสื้อมันเหมือน เสื้อแบบ
แบบไหนคะ อะไรคะ
อะไรสักอย่างนึงแบบไฟอ่ะ
อ๋อเหรอ
แบบมังกรอ่ะ แต่ข้างบนนี่
มีอะไรบ้างเนี่ย
โอ้ โห
โอ้นี่แม่ให้ดูอันนี้เป็นปราสาทใหญ่มากค่ะ นี่ไงนี่ไง
โอ้โห
มีอันนี้ด้วยนะอัศวินน่ะดูสิคะ
ใช่อัศวินอะ
มีอัศวินด้วยนะเนี่ยโอ้โห แล้วข้างบนเป็นอะไรเอ่ย นี่ดูสิข้างบนก็เป็น เนี่ยเป็นป้อมนะ ป้อมปราสาทอีกอันนึงอ่ะ ดูสิคะ เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
ตรงนี้ก็มี
นี่อะไรคะ
ตรงข้างๆนี้มีด้วย
อ๋อเหรอ
โอ้มีเป็นเรืออุ้ยมีเป็นโครงกระดูกด้วยนะน่ากลัว
อุ้ย วิแล้วดูข้างล่างสิคะเนี่ยโอ้โห นี่คือ เป็นอะไรนะ
อุ้ยมีแครอทด้วย
ดูสิคะ
น่ากินอะอย่ามาเลย
โอ้โห น่ารักมากๆเลยนะคะเนี่ย
อุ้ยเมืองนี้น่ารักมากเมืองเจ้าหญิงยูนิคอร์น
ไหนไหนไหนเมืองไหนคะ
ที่เมืองนี้น่ารักมาก
จริงเหรอ
กับเมืองผู้ชายกับเมืองผู้หญิง
เหรอ
เฮ้ย
ทำไมคะ ไหนไหนไหนเดี๋ยวแม่
อยากจับแม่มดอ่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวแม่ขอเปิดตู้แป๊บหนึ่งนะ
เปิดเองดิ
แป๊บหนึ่ง ไหนหนูลองดูซิหนูจับอะไรมาให้ดูหน่อยสิคะมีตัวอะไรบ้างเนี่ย
เราขอหันหน้า ตัวนี้ดึงให้หน่อย
ตัวไหนคะ
ตัวนั้นข้างในสุดเลย
ตัวนี้เหรอ นี่คือตัวอะไรเนี่ยแม่มดเหรอ
ข้างใน แม่มด แม่มดขอหันหน้าให้ดูหน่อยว่าเป็นยังไง
หน้าแม่มดเหรออุ้ย ต้องดึงออกมาดึงออกมาไม่ได้อ่ะ ไหนไหนขอดูตัวนี้หน่อยสิ ตัวนี้คือ
นางฟ้า
อ๋อตัวนี้คือนางฟ้าค่ะ
หรือเจ้าหญิงก็ไม่รู้
แล้วก็ดูสิคะเนี่ยมีม้าบินได้ด้วยนะ
มาให้เจ้าหญิงขี่
ใช่เนี่ยโอ้โหแล้วดูปราสาท ปราสาทสวยมากเลยอ่ะเห็นไหม น่าเล่นมากเลยนะเนี่ยดูสิ
แต่ป๊าไม่ยอมเอามาให้เอธามเอวาเล่น
ลองดูสิ อ้าวทำไมป้าไม่เอามาให้เล่นอ่ะ
แต่หนูอยากเล่นอันนี้ตั้งแต่ ตอนเด็กแล้วแต่ป๊าก็อยากไม่ยอมเฮ้ยนี่มันเหมือน อัศวินอะกำลังนั่งรถอะรถก็หมุนได้ด้วย
อือฮึ เหรอ ตอนนี้เราแอบเข้ามาตอนป้าไม่รู้เนาะเราแอบเข้ามาส่องกัน ส่อง
เร็วๆป๊า
จิกอะไรนะเลโก้ของป้าเนาะดูสิ หุยน้องรถอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะน้องดูรถนี้ดิ ดูสิ น้องลองหยิบมาได้ไหมคะรถอะ
รถ
รถสีชมพูอะลูก
ได้
หยิบได้ไหมคะลูก
ป้าเคยเอามาให้ดูแล้ว
จริงเหรอ
อึ๊บอึ๊บ
อุ้ยมันมาเป็นรถรางเลยเหรอไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
โอ๊ยรถบ้าน
รถบ้านเหรอน่ะ
มันเป็นแบบกองเป็นรถรีบเก็บก่อนที่ป้าจะมา
โอ้ยรีบเก็บก่อนที่ป้าจะมา โอเค เอวา ไหนบอกเพื่อนๆก่อนซิว่าเดี๋ยวเราไปกันก่อนนะแล้วเดี๋ยววันหลังอะเรามาถ่ายกันใหม่นะ
เดี๋ยวขอลาตัวก่อนนะคะบ๊ายบาย
ขอตัวลาค่ะลูก
ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ
กดไลค์และกดติดตามช่องกดแชร์กด subscribe ขอบคุณค่ะ